สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานลายผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี จากพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ให้กลุ่มทอผ้านำไปเป็นต้นแบบพัฒนาต่อยอดไปสู่เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับตามวิถีเอกลักษณ์ประจำถิ่น สืบสานอนุรักษ์ ปลุกกระแสผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล
เป็นน้ำพระราชฤทัยจากก้นบึ้งเลยนะ เพราะว่าทรงทุ่มเทแล้วก็พยายามที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
หรือสมเด็จย่าของพระองค์ท่านเนี่ยทำให้ลมหายใจของผ้าไทยเนี่ยอยู่คู่กับประเทศชาติ คู่กับแผ่นดินไทยทรงออกแบบลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ซึ่งเป็นลายพระราชทาน ท่านทรงออกแบบ แล้วก็มีความหมายที่แสดงถึงน้ำพระราชทัยที่รักและห่วงใยพี่น้องประชาชน ท่านเอาพระนามของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
คือตัว S มาร้อยเรียงสิบแถวเนี่ยหมายถึงรัชกาลที่สิบ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐที่ดูแลพวกเราชาวไทยนะครับ ในด้านล่างเป็นรูปหัวใจ ที่หมายถึงความรักที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนะครับ
ดรวันดีคะ ลายขอเจ้าฟ้าเนี่ยสื่อถึงอะไรคะ
ลายผ้านี่นะคะเราจะเห็นตัว S นะคะ
ค่ะ
ก็คือพระนามย่อของพระองค์หญิงสิริวัณวรีนะคะเราจะเห็นว่ามีหัวใจด้วยนะคะคือหัวใจนี้ก็คือหัวใจที่พระองค์ทรงพระราชทานความรักให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะมีตัว
ค่ะ
S เรียงเป็นแถวสิบแถวนะคะก็คือหมายถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่สิบ
คุณสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนบอกว่า พระองค์ท่านยังได้พระราชทานพระอนุญาตให้กรมการพัฒนาชุมชน และสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดประกวดลายผ้าพระราชทาน
กติกาการประกวดเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการทอผ้าหรือการทำผ้าที่เป็นเทคนิคของแต่ละประเภทนะที่เป็นแบบดั้งเดิมใช้สีธรรมชาตินะครับ แล้วก็การเลือกสีเนี่ยท่านก็พระราชทานแนวทางไว้ให้ว่าจะใช้สีอะไรให้นึกถึงตลาดหรือความนิยมของผู้คนเนี่ยอย่างสีที่ผมใส่เนี่ยถือว่าเป็นสีที่
เป็นเทรนด์
เทรนด์รางวัลที่หนึ่งที่เป็น the best of the best ก็คือผู้ที่โดดเด่นที่สุดพระองค์ท่านจะทรงพระราชทานเป็นเหรียญพร้อมกับสร้อยคอนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ย ท่านจะทรงออกแบบเอง ผ้าที่ชนะเลิศ the best of the best เนี่ยพระองค์ท่านขอจองเอาไปตัดชุดฉลองพระองค์
ผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเนี่ยในวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ประกาศเรื่องของการประกวดการทอผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
บนผ้าฝ้ายผ้าไทยทุกประเภทแล้วก็เป็นการทอแบบดั้งเดิมนะคะเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมการทอผ้านะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยก็สร้างงานสร้างอาชีพนะคะคือจะทำให้ประชาชนคนไทยที่มีอาชีพทอผ้าทั่วประเทศมีรายได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่มีฝีมือในการทอผ้า สมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และที่ศาลากลางจังหวัด สมัครได้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมปีนี้ค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ